เขาบอกว่าเภสัชอยู่แต่ในโรงพยาบาล แต่วันนี้ไม่ใช่เลยมาออกบูธให้ความรู้ค่ะ วันนี้เป็นงานสัปดาห์เภสัชประจำจังหวัดพิจิตรนะคะ เภสัชกรทุกคนเนี่ยมาช่วยกันให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนในด้านยาแผนปัจจุบัน ยาสมุนไพรหรือการใช้ยาต่างๆ ให้ถูกต้องมากขึ้น มีการร่วมตอบคำถามชิงรางวัลเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงนะคะ ทุกคน happy มากเมื่อได้ของขวัญนะคะ แล้วก็มีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ซึ่งคุณลุงคุณป้าบางท่านเนี่ยไม่เคยไปตรวจสุขภาพเลยแล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีภาวะเสี่ยงเบาหวานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ต้องการความรู้อย่างมากเลย น้องนุ่มๆก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า พระภิกษุนะโดนถวายเรื่องยาสมุนไพรเยอะมาก พระก็เลยกังวลเกี่ยวกับเรื่องไต เกี่ยวกับยาสมุนไพรที่ญาติโยมเอามาถวาย วันนี้ก็ได้ตอบคำถามเคลียร์ใจกันว่าจะทานได้หรือไม่ได้นะคะ จะเห็นได้ว่าเรื่องยาเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆ คนเลยนะคะ และเภสัชกรประเทศไทย ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องยากับทุกๆ คนเลยค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Pharmacist Anywhere ค่ะ เจอเภสัชตรงไหน ให้สอบถามได้เลยค่ะ เพราะเราไม่ใช่อยู่แค่ที่โรงพยาบาลแล้ว เราอยู่ใกล้ๆคุณทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย